โอ้เจอ
โอ้ย
นาบิลิ
เออ
ไม่มีเด้งเลือดเลยไม่มีเด้งเลือด
โอ้โหแล้วมันอยู่ใน
โหแล้วไม่มีแล้วคุณเล่นละมัด
อึดเกินนะดิ
ไอ้เหี้ยโบตัวกายภาพอยู่ไหน
เนี่ยเซรีไง
<laughs> เล่นละมัด เซรีมันตี auto เฟมมันตีเวทมันก็ใช้ passive ตีอะเฟม
อ๋อไม่อย่างน้อยก็ อ๋อเออว่ะไอ้โบทยูไม่ได้นี่ว่ะ
เดี๋ยวเล่นเวทแม่งเลยตอนนี้
<laughs>
ต้องเล่นเหรอมันต้องเล่นเวทเพราะมันทำอะไรไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เปรมเล่นแทงให้เรา
เฮ้ยเดี๋ยวโบหมายความว่าไงโบต้องแทงกับเราดิ
แทงอะไรอะเปรม
<laughs>
ไม่มีประโยชน์เลยกูแทงเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยหมามันรีเลือดเยอะจังวะ
โอ้ยโอ้โห โอ้ย ตี skill ตี ครึ่งหลอดดืด
เอ้ยอะไรอะ
เซล่าป่า
เอ๊ะเล่นตัว
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
โบกูมาโบกูมา
เห็นเล่นตัวเวทเอาใหญ่เลยนะไอ้สัตว์
ไปดีมานะทัน
เอ้ยเห็นก็เล่นนรมัดเอาใหญ่เลยนะอีเหี้ยชน
เอ้าโดนไอ้เหี้ยนั่นเฉยเลยตายตายตาย
หมากัดหมากัด
save อยู่ไป save อยู่
You see me, you see me.
อ้าวแม่งไม่ไล่ปีแม่งไล่กูแทน
Slow down.
อีนายแล้วโอมอีนายแล้ว
ดีนะที่เราไม่เปิดประตูโดราเอมอนอะ เราเก็บไว้ใช้หนี โดราเอมอน
What the fuck
ไปล่างได้ป่าวะอยากบวก
โอ้โหป๊อปเฮ้ยป๊อปปี้มันสู้ไฟเดียวมันสแปมยา3 ขวดเลยเหรอวะโอ้โหย เฮ้ยมันกล่าวคุ้ม
เราไปบนไป
คิวคิวแรงไอ้น้องคิวคิวแรง Spiraling Despair เลย
อ่อย
โอ้
เออ
มอนนี้มอน
ไอ้โบกลับมากลับมากลับมา
บัง
เอาลาก่อนเซล่า
โอ้
เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เรา
เวีย โดนไม่โดน W โล Q
แทงอยู่เราแทงอยู่ถึงเราจะไม่ได้เล่นแทงแต่เราก็แทงอยู่
stop
เอ้าชนไม่โดน ไอ้เหี้ยก็ชนแล้วไม่ก็ไอ้นี่โดนอะไรโดนระเบิดอะ
เฮ้ยมันยังมีอารมณ์มายึดจุดอีกเหรอ
ทีม ทีมช่วยด้วยช่วยด้วย พวกมึงเคยเห็นกูอยู่ในสายตาบ้างไหม
ไอ้ก้ามบอกว่าทีมเฉยๆอะจริง
ไม่ โอ้ย
เดี๋ยวไปล่างเดี๋ยวไปล่าง
ไม่ต้องฝึกอีกเยอะ แต่แม่จะเล่นตัวมันแล้วไม่เป็นไร
เอ้า
ข้าเมื่อกี้ขวางโง่เกิน ไม่ตาย
Need help โบ
ไอ้โบ้กูไป
need help
เปิดได้ในแมปไอ้โบ้
ฮะ ไม่ควาย ไอ้เฮียแฟด
ไม่ทันไอ้โบ้กูไปกด Q เดี๋ยวมันอยู่ในแมปไอ้เหี้ย
What the fuck
พิกเกอร์โยกก่อนไม่ทันไอ้เหี้ยดีกูไม่ได้แบบโอ้เหี้ยแรงช่วย
อ๋อ
แต่ละ
โอ้
จะได้มาเจ็ดไปเนี่ยโอ้
เดี๋ยว <laughs> เติมเพิ่งเล่นไม่ใช่เหรอ โอ้ยป๊อปปี้ไอโยเดน นักไอโยเดนเตี้ย
มันก็เตะทุกตัว
โยเดนก็เตี้ยทุกตัว ไปโว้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 ป่าวะ ลาก่อน
อ๋อ
อะไรไม่เกี่ยวพ่อมาช่วย อ๋อพ่อไม่ได้ตีลิฟต์อยู่เหรอวะ
มันตียังไงอะ ไม่ได้อยู่
เฮ้ย
เบียร์
ตันตายเอาลาได้เฉย
พิกเกอร์โยก Spiraling Despair
แฟด
อ้าวกูรอด
หันสวนไหม เออ
เฮ้ยมันรู้แล้วมันรู้ว่าเราจะล้านด้วยไหม
เอ้ยแต่ว่าก็เกือบตายแล้วลืมเฮ้ยเอวถอยไกล ไปแล้วไล่เราเหรอบ้าหรือเปล่า
เราไป
ตาย
ไอ้แฟดอีกอะ
ตาย
ไปไหน
เออถ้าเมื่อกี้โอมโดนเกาะสะท้อนตายแล้วมันไม่ตายเนี่ยจะหายขี้แตกเลย
เอามันมีก่อนสะท้อนเหรอวะ
เออก็ใช่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูจะล้านอย่างเดียวใจกูไง
ก็คือว่าพอดีไอโอมมันรอดพอดีก็เลยแบบอ๋อโอเคโอเครอดตัวไป
ไอ้เหี้ย
ก็นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
ตายแล้วก็หา คอนเทนต์อะไม่จริงเราตายเพื่อคอนเทนต์ไงแต่รู้ว่าไปมาอยู่
อ๋อ แต่ไม่ตายแต่ไม่ตาย
เออออกมาลิงแนนได้ใช่ปะ
ฮะไปไหนเนี่ย
ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
อ๋อจะปาโล่ไม่ให้ปาไม่ให้ปาพี่อะแมงป่องในตำนานในน้องปาโล่โอเค
ไอ้มันแรงเดี๋ยว
เอาแน่นอน เอาคลิปก่อน
วอร์ดไหนวะเอ้ยติ๊กวอร์ดไม่เดิน
ไปมานาไม่พอ กลับไปถิ่นบ้านเกิดกัน อุ้ยมีฮันนี่ฟุตด้วย
เออซาร่าอยู่ซาร่าอยู่บู
เฮ้ยใครตีป้อมใครให้น้องตีป้อม
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เวอร์จัดเลยเว้ยซาร่า
เรามาเรามาไปเรามา
ไอ้พวกเล่นละมันเวอร์จริงด้วยเว้ย
ต้องเล่นไหนให้มันทำอะไร ไม่เหมือนบังคับให้กูเล่นอะ
เฮ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งทิ้งเรา
ทิ้งแป๊บเดียว
ฮัลโหล
ไอ้นาไปเรียกขึ้นนะ
มาแล้ว
ชน
โอ้ยโห ขึ้นมาดิ
ไปไปไปเอ้ยไม่ไปไปกล้า
เฮียเขามองกูโดนอีกแล้วเฮีย
อ่ะเฮ้เฮ้ สวัสดีครับพี่ โอ้ยโหเอาไอ้ก้าอยู่หมวกนี่หว่า ไม่ไงเอาแล้วเราจะไปกันทำไมวะ
แล้วเราจะมี portal ไปทำไมวะ
เออ
ไปไปไป มันช้าไงเพราะเท่าอ่ะมันไม่ได้ใจหรอก
ทำไมมันไม่ต้องเสียแฟดไง เอ้ยรอ
เอ้ยใครวะใคร
เอารอเนี่ยโดนรอเนี่ย
แปด
เฮ้ยโดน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 
เอ้ยสวย เรียบร้อย
นี่ไง อะไรไว้ อ้า เอาเลย
เอ้ยนายไปนี่มา
เฮ้ยเฮ้ยตันสาม
เอ้ยสวยอยู่นะ
ไอ้บอติเอาไม่มี
ติดหมา
ไอ้ชนเออเตก ตายนะฟิลิ เออ
ตายเลยเหรอวะ
ตายตายสองเออ ตายตายนัดหนึ่งเอ้ยก็เมาสุด
อุ้ยฮอกมอเฮีย
โรเซก อ๋อ
กำลังไปกำลังไป
อันนี้ก็ได้เออ
โอ้
ตามมาดิเป็น
ติ
ไอ้เหี้ย จะเข้าไปอี
อุ้ยมันแรงได้ใจจริงเว้ย
เออ หมายถึง damage ใครวะที่บอกแรงได้ใจอะ
นี่ damage มันนี่ damage กูก็แรงอยู่
เมื่อกี้มันแฟดปะวะเอ้ยโหไอ้นี่ขึ้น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 นาฟิลิอาจจะขึ้นนาฟิลิขึ้นระวัง
แค่แบบ ไป
ที่กล้าออกก้าวบาซองมา
โซแซนปะวะ
วิ่งไวโบ
ไอ้ที่บาซองเกี่ยวเหี้ยอะไรวิ่งไป โอ้
กำลังไปกำลังไปกำลังไปจะตายแน่ตันตันสวยมีหมาแล้วไงเอ้าอันนี้มาเสิร์ฟต่อป๊อปปี้
วาย โดนขัด
เออเราเพื่อนไม่สนใจเลยโอ๊ยเอ้ยช่วยกันหน่อยแตก
ไม่มี
วิ่
อุ้ยแรงมีตันเวทมีตันเวทก็อย่างงี้
ไอ้ก้า ไอ้ก้าไปไหน ไอ้ก้านี่กูโดน
ไอ้เฟรมไปไหน
ตีป๊อปปี้อยู่
เดี๋ยวแล้วไหนรุนคีของเปรมมาเดี๋ยวรุนคีเปรมหายไปไหนวะ
ตายดิเออ รอบแรกก็กะออกอยู่แต่ว่า อาจจะไม่คุ้มมั้ง
เออคิดว่าเฮียเอ้ย เอาไม่หันหลังวะ ถามไปรอเพื่อนอันนี้ไงเพื่อนแข็งไง
อ้าวแฟดแล้วไงแฟดแล้วไงนี่เลยอาณาเขตแมงป่องนะน้อง ต่อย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 
มันโหดวะ
มาแน่นอน ดูด้วยตัวอะไร
เฮียกูปัดปานนี้แม่งเล่นโคตรดีอ่ะ
ทิ้ง carry ตาย
ทิ้งไม่ได้ทิ้ง carry ทิ้งไอโบมึงพูดผิด
ต้นไม้ไอ้เหี้ยเซร่าโคตรแรงอ่ะแม่งแบบ
เออ เฮ้ยกล้ากล้ากล้าตันมัน
ที่ซาด้าไม่เคยเบาไอ้เหี้ยใช้คำนี้ป่ะ
slow สวย slow สวย slow สวย slow สวยกลับมากลับมามา แกไม่รอดแน่แกน่ะอยู่ในทีมนางป่องฉันแล้ว ไอ้ก้า
ราชการเอง
โอเค
Slow slow
เอ้ยมันแฟดจัดก้าเลยเหรอทำไรพี่มีเอฟพูดเวโลซิตี้
นี่เอ้ยมาตีมาโดนสะท้อนตายไปโอ้
เปีย
ซีซีตันต่อ
คิวคิว
เออ จิ้มด้วย
เฮ้ยไม่ได้สิเลย
ร้านหมดไม่สนลูกไข่
คือเล่นป่านกวนตีนชิบหายเลยเหี้ย
ไอเซรีมันคนเข็ดได้แล้วอ่ะคนออกโลบัฟได้แล้วอ่ะ เอ้ยแต่เรายังมีแฟดอยู่เรายังมีแฟดเอ้ยมันกำลังขึ้นโน่เฮ้ยใครบอกให้มันขึ้นวะ อ๋อ
เฮ้ย16แล้ว โอ้โห
ไอ้บ้าอ๋อ
คอมโบเดียวตาย
โอ้โหอาทีนี้
เฮ้ยกาตันสวย
โอ้หมาตายหมดเลยเฮียแต่กูตายแล้วไง
ไอโอม
ไอ้โอมตายด้วยนี่ว่าเนาะแล้วนั่นคือ damage นันตีสวย
เฮีย เขามองมาแล้วเขามองเกิดเขามองเกิดผมกับเขามองไว้
เอา
เอ้ยลงมาแล้ว
เอ้ยเอา
เรียบร้อยลงเอ้า
แต่
เอ้า ตีมันไม่ถึงป้าย
ทุกคนป๊อปปี้ตายป๊อปปี้ตาย
ไอ้เขามองฟรีมากเขามองฟรีมาก
เอา ไอ้ดูดมันต้องการมันต้องการ
เฮ้ย
<laughs>
ตันต่อย
มอแตก
วิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งตายไปกันคิดไว้ได้กัน
เอา W โอเคเอาไปกล้ากันคิดไว้กันกันคิดไว้กันวินเนเบิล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 
เดี๋ยวเดี๋ยว มานาหมดมานา ไปแล้วมานาหมด
เราจะการเอง
ทำอะไรเพื่อนผม
แฟดไปแล้วแฟดไปแล้ว
ไอ้ตัวนี้จัดการเอง เฮ้ย skill ว่าว สวย
เขามองไม่เคยรอดไป
เอ้ย
เอ้ย
เราไป
แหลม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 
เอาโยน อะไรเดินมาทำอะไรเดินมาช่วยอะไรอ่ะโดนจบวะเนี่ย ไป
พวกมึงได้เอสลบบอกกูได้เอสว่ะ
เอ็ดลบเหรอ
damage
ฮะ
damage เราน้อยกว่าเฟรมแบบโคตรอะ
4,000เฮ้ยทำไมได้เอ็ดลบอ่ะ
โคตรอนาถา
เออ